ประธานนปชแนะนำฝ่ายประชาธิปไตยไม่จำเป็นต้องเดินตามกระบวนการองค์กรอิสระที่มีเจตนาล้มรัฐบาล ขณะที่นายณัฐวุฒิใสยเกื้อเปิดเผยรายชื่อคณะรัฐมนตรีคนกลางที่ส่วนหนึ่งเคยขึ้นเวทีม็อบประชาธิปัตย์และอีกส่วนหนึ่งนั้นหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งนั้นก็มีแนวคิดที่สอดคล้องกันอย่างชัดเจน นายณัฐวุฒิใสยเกื้อเลขาธิการแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชเปิดเผยรายชื่อบุคคลที่จะเข้ามาเป็นคณะรัฐมนตรีคนกลางหลังจากเมื่อวานนี้ได้มีการเปิดเผยโผรายชื่อนายกรัฐมนตรีคนกลางและมีบางคนออกมาปฏิเสธแล้ว โดยผู้ที่จะมาเป็นคณะรัฐมนตรีคนกลางนายณัฐวุฒิระบุว่าได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดแต่ละคนแล้วอาทิหม่อมราชวงศ์ปรีดียธรเทวกุลอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายประมนต์สุธีวงศ์ประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย นายจรัญภักดีธนากุล ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ นายสมบัติธำรงธัญวงศ์อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ นายสุรพลนิติไกรพจน์อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นายธนงพิทยะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และนายเสรีวงษ์มณฑาอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีหลายสมัย นอกจากนี้ยังจะมีการจัดตั้งสภาปฏิรูปซึ่งจะประกอบไปด้วยนายแก้วสรรอติโพธินายบรรเจิดสิงคเนติ นายสมคิดเลิศไพฑูรย์และนายแพทย์ประเวศวสี โดยนายณัฐวุฒิมองว่าสภาปฏิรูปดังกล่าวจะไม่สามารถกำหนดทิศทางการปฏิรูปด้วยตัวเองได้อย่างเป็นอิสระเพราะทุกอย่างย่อมถูกกำหนดให้เป็นไปตามที่นายสุเทพเทือกสุบรรณในฐานะองค์รัฐาธิปัตย์กำหนดให้เท่านั้น
สภาประชาชนมาแล้วก็บอกว่าไม่ต้องปฏิรูปตำรวจไม่ได้อะเพราะลุงกำนันพูดทุกวันว่าต้องปฏิรูปตำรวจ ดังนั้นนี่คือจำอวดทางการเมืองทั้งสิ้น มันจะมีไปทำอะไรล่ะครับ ก็ในเมื่อไอ้องค์กรหรือสภาทั้งหลายที่จะตั้ง ต้องเดินไปตามธงที่สุเทพวางเท่านั้น มันเดินไปทางอื่นไม่ได้ครับ ถ้าเดินไปทางอื่นก็แสดงว่าผิดต่อพันธสัญญาของกปปสเขา ต่อมวลมหาประชาชน ทั้งเรื่องเนี่ย จึงเป็นการตั้งองค์กรตั้งฝ่ายนิติบัญญัติตั้งฝ่ายบริหารขึ้นมาเพื่อรองรับความต้องการของนายสุเทพเทือกสุบรรณโดยอ้างมวลมหาประชาชนเป็นสำคัญ
นายณัฐวุฒิเรียกร้องให้นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานวุฒิสภาชี้แจงสังคมให้ชัดเจนว่ามีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเสนอชื่อแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีคนกลางตลอดจนสภาปฏิรูปที่ได้มีการวางเอาไว้หรือไม่ ขณะที่นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช ย้ำเจตนาขององค์กรอิสระที่ขับเคลื่อนล้มรัฐบาลตั้งแต่การบ่ายเบี่ยงไม่จัดการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จนำไปสู่การยื่นคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินและศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ หลังจากนี้ก็ยังมีคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติที่จะพิจารณาถอดถอนนายกรัฐมนตรีซึ่งทั้งหมดถูกออกแบบมาแล้วแต่ฝ่ายประชาธิปไตยไม่จำเป็นต้องเดินตามเกม
แต่ว่าสิ่งที่เราห่วงใยตามที่ผมเคยเรียนกับพี่น้องว่า จะมีการลักไก่กันทั้งลาวหรือเปล่า โดยการเขียนคล้องคณะรัฐมนตรีที่เหลือบุคคลอื่น แต่ผมเรียนกับพี่น้องว่า ถ้าเราตัดสินใจว่า เมื่อไม่ได้รับความยุติธรรม เราก็ไม่จำเป็น จะต้องไปขอความยุติธรรมจากคนที่ไม่มีความยุติธรรมจากองค์กรที่ไม่มีความยุติธรรมและเราเองก็เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่า เวลานี้เนี่ยนะครับเล่นกันทุกกระบวนการ ผู้ตรวจการไม่มีอำนาจที่จะยื่นการเลือกตั้งเป็นโมฆะ ก็เข้าใจว่าตัวเองมีอำนาจจะเอาซะอย่าง ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ดูว่าไม่ได้ดูว่าผู้ตรวจการมีอำนาจหรือเปล่า ก็รับโดยทันที
ส่วนนายวีรการมุสิกพงษ์แกนนำนปชชื่นชมเรืออากาศตรีฉลาดวรฉัตรอดีตผู้เรียกร้องนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งในยุคพฤษภาธมิฬในยุคพฤษภาประชาธรรมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่นั่งประท้วงคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญที่หน้ารัฐสภา ทำให้เห็นว่าเรืออากาศตรีฉลาดคือหนึ่งในผู้ที่ยืนหยัดต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมาโดยตลอด ผิดกับฝ่ายภาคประชาชนหลายคนที่เคยต่อสู้เพื่อเรียกร้องนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งมาด้วยกันที่เปลี่ยนจุดยืน